สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมถุนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆชาวราศีเมถุน ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ เพื่อนๆชาวราศีเมถุนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ การแบ่งราศีจะเป็นการอ้างอิงแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะรับชมเป็นลัคนาราศีหรือโหราศาสตร์ไทย ก็รับชมได้ตามสบายเลยนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ General reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการเงินการงานของชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ็ดใบนะคะ โอเคค่ะ ใบแรก อื้อหือ Justice นะคะ ตอนนี้นะ แต่คิดว่าตัวคุณเนี่ยมีเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของเอกสารงานทางด้านกฎหมายนะคะ มีอะไรที่จะต้องตัดและเริ่มต้นอะไรกับชีวิตนะคะ อืม หรือถ้าใครไม่มีในเรื่องนี้นะ เตยมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณน่าจะได้ความยุติธรรมนะคะ จากสิ่งที่คุณได้กระทำมาในอดีตนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการทำงาน และตอนนี้คุณกำลังจะได้สิ่งที่เป็นของคุณแล้วนะคะ Five of Wands Two of Pentacles King of Pentacles Four of Wands โอ้โห Ten of Swords นะคะ Queen of Pentacles โอ้โห นี่ไม่ใช่อะไร <laughs> เอ่อ มันเป็นแค่ เอ่อ เรื่องของที่มันควรจะต้องจบลงไปเท่านั้นแหละนะ ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ ยังไงภาพรวมก็ดีอยู่นะคะ เสิ่งที่คุณตัดสินใจตอนนี้นะเตยคิดว่ามันแฟร์มันยุติธรรมจะกับสิ่งที่คุณคู่ควรจะได้รับแล้วนะคะอืมไม่ว่าจะดีจะร้ายยังไงอะเตยมองว่าสิ่งที่คุณเลือกอะตามเซนส์ตามสัญชาตญาณที่คุณมีอะเตยมองว่ามันดีแล้วล่ะนะ ในเรื่องของการงานนะคะมันอาจจะมีอะไรที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตคุณมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคคลนะคะที่เข้ามา แสดงความคิดเห็นกับเรื่องของชีวิตการทำงานของคุณที่มันแบบยุ่งยากนะคะหรือจะอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาในเรื่องของเนื้องานจำนวนงานนะคะหรือปัจจัยในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะคะโรคภัยไข้เจ็บในตอนนี้อาจจะทำให้ตัวงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ อืมแต่ไพ่ก็เหมือนแนะนำว่าให้คุณปล่อยวางบ้างจะดีกว่านะคะคือถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ปัจจัยที่กระทบกับคุณโดยตรงอ่ะก็อย่าไปเสพมันมากอะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่ว่าจะให้อิกนอนะแต่หมายถึงว่าบางทีคุณก็ต้องให้เวลาหาความสุขกับตัวเองบ้างนะคะเออประคับประคองในเรื่องของการเงินอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะคะแต่มองว่ายังมีเรื่องให้ต้องหมุนเงินอยู่นะคะอืมในเรื่องของการเงินการลงทุนตอนนี้นะคะไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรมากมายนักนะคะอาจจะต้องมีในเรื่องของการที่เงินเข้าและเงินออกไปเรื่อยๆก่อนนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เตยคิดว่าพื้นฐานชีวิตของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน support ทางด้านของการเงินของคุณเป็นอย่างดีนะคะคนรักครอบครัวนะคะเอ่อคุณพ่อนะคะหรือคุณแม่ก็แล้วแต่นะเอ่อเขาค่อนข้างที่จะ support คุณค่อนข้างดีแหละเป็นหลักประกันชีวิตให้คุณได้อะไรแบบนี้นะคะตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะในเรื่องของการคิดการใช้เงินนะคะการใช้ชีวิตนะคะการวางแผนอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็มีวุฒิภาวะเป็นคนที่มีสติคิดรอบคอบนะคะทำการใหญ่ได้ในช่วงนี้เตยมองว่าการงานของคุณอาจจะดูแบบมั่นคงมากขึ้นทีเดียวนะคะไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเคยแบบรู้สึกว่าเอ้ยคุณโดนทำร้ายคุณโดนคน แทงข้างหลังคุณโดนโกงมาอะไรมาไม่ว่าจะเรื่องความรักการงานหรือเรื่องการเงินก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เตยมองว่าถ้ามองเข้ามานะจากสายคนสายตาคนภายนอกอ่ะเขาจะเห็นเลยว่าชีวิตคุณน่ะดีขึ้นตอนนี้คุณดูปังขึ้นมีเรื่องให้แบบว่าเฉลิมฉลองคุณดูดูมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเตยก็มองว่าจริงๆคุณมีความสุขจริงๆนะคะอืมเพราะว่าคุณน่ะเริ่มโตแล้วในมีมีในเรื่องของ ขอพูดตรงๆว่าเป็นเรื่องของสติปัญญาที่มันมีมากขึ้นนะคะ แต่คิดว่าสิ่งที่คุณเคยเจออ่ะมันค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะในชีวิตอ่ะอาจจะมีการเอ่อออกจากงานตกงานนะคะเอ่ออะไรแบบนี้นะซึ่งซึ่ง มันทำร้ายจิตใจคุณค่อนข้างมากแหละ ดูว่าคุณน่าจะมีเรื่องให้เสียอกเสียใจกันมาเยอะพอสมควรกับที่ผ่านมานะคะ แต่สำหรับเมถุนในช่วงของเดือนสิงหาคมอ่ะ เตยว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วแบบคุณจะมีอำ เอ่อ เขาเรียกว่ามีอำนาจในการตัดสินใจที่เด็ดขาด แล้วก็ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็บริหารการงานการเงินได้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็แล้วแต่นะคะ สิงหาคมนี้การเงินคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ จากที่คุณอาจจะช่วงแรกๆคุณอาจจะมีเรื่องให้หมุนเงินนะคะ แต่คุณน่าจะได้รับการ support นะคะ ที่หามาได้จากตัวคุณเองหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่ให้มาก็เหอะนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะยังไงสิ้นเดือนคุณจะจบสวยมากๆเลยนะคะ Queen of Pentacles เข้ามาเนี่ย ก็ยังไงก็ขอรักษาในเรื่องของการใช้เงินอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะ จะทำบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยก็ได้ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับคุณในช่วงนี้นะคะ พอดูแล้วคุณก็มีความสุขกับตัวเลขในบัญชีที่คุณมีอยู่เหมือนกันแหละนะคะ อืม ก็อาจจะ enjoy ในการที่จะแบบว่ากดเครื่องคิดเลข เอ่อ ลงทุนอะไรเพิ่มเติมเก็บหอมรอมริบอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ เรามาขอหนึ่งใบให้ อ่า ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ จาก Angel Answer กันนะ ขอเรื่องการเงินการงานให้กับชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือนสิงหาคมหนึ่งใบค่ะ อืม peaceful resolution ค่ะ ปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะโดนหักหลัง โดนทำร้ายจิตใจอะไรกันมาก็แล้วแต่นะคะ โดนโกงเงินอะไรก็แล้วแต่ แต่มองว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ จะได้เคลียร์ปัญหากันนะคะ อย่างดีด้วยนะคะ เป็นสันติวิธี เตยมองว่าไม่แน่ตอนนี้อ่ะ ชาวราศีเมถุนอาจจะมีเรื่องของคดีความอยู่ก็ได้นะ โอ้ ไม่แน่นะ ซึ่งเตยมองว่ายังไงอ่ะจะจบสวยนะคะ จะสบตบ <laughs> เอาใหม่ จบกันแบบแฟร์ๆนะคะ <laughs> โอเค คือจะจบกันได้ด้วยดีแหละนะคะ น่าจะมีคนมาไกล่เกลี่ยให้ หรืออย่างน้อยถ้าขึ้นลงขึ้นศาลอะไรจริงๆ เตยมองว่ามันก็จะจบกันได้ด้วยดีแหละนะ อืม โอเค ขอหนึ่งใบนะคะ จาก Moonology นะคะ ให้กับชาวราศีเมถุน ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ การเงินการงานให้กับชาวราศีเมถุนหนึ่งใบในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ The answer you need are coming ค่ะ อู้ น่าจะเป็นในเรื่องของคดีความเอกสารสิ่งที่คุณรอคอยการตัดสินใจอะไรแน่ๆเลยนะคะ ในช่วงนี้หลักๆของชีวิตเมถุนนะ แต่คิดว่าในเดือนสิงหาคมนี้คุณจะได้รับคำตอบแล้ว แล้วมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของข่าวดีด้วยนะคะ เพราะว่ามี Four of Wands เข้ามาน่าจะมีการเฉลิมฉลองหรืออะไรที่ก้าวหน้าชัดเจนขึ้นในชีวิตนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ รอรับข่าวดีได้เลยนะคะ สำหรับชาวเมถุนนะ โอเค มาต่อกันที่ในเรื่องของความรักของคนโสดชาวราศีเมถุนกันบ้างนะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงของเดือน สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะคะ มาขอดูภาพรวมของคุณหน่อย สิบ ใบค่ะ โอเค ใบแรกของคุณ Queen of Wands ช่วงนี้ราศีเมถุนคนโสดนะคะ มีเสน่ห์มากนะคะ ดูดี สวยหล่อ มีเสน่ห์ค่ะ เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนนะคะ คุณรักตัวเองนะ ดูแล้วไม่ค่อยได้โฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ เน้นในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ อืม อยู่กับคนที่คุณรักมากกว่า แล้วก็ดูใน เอ่อ น่าจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะ อาจจะมีการในเรื่องของการทานอาหาร หรือออกกำลังกายด้วยนะคะ ดูแบบดูดีอ่ะ ดูแข็งแรงนะคะ โอ้โห Ten of Wands นะคะ ภาระหน้าที่เยอะนะ งานมันเยอะเนาะ Eight of Swords นะคะ The World Eight of Pentacles Seven of Swords Ace of Pentacles Ace of Swords The Lovers ว้าว The Emperor ค่ะ โอ้โห คุณพระ ตกใจเล็กๆ เพราะว่าลัคนาเมถุนด้วยคน <laughs> โอเค ที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ดูแล้วคุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของตัวเองค่อนข้างมากแหละ ทำงานหาเงินเนาะ โอ้ อาจจะมีเรื่องของปัญหาการเงินด้วยนะคะ ที่ชีวิตมันเหมือน อ๋อ อยู่ในจุดที่ทำไมมันไม่มีโชคมีลาภกันบ้างเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะตั้งต้นใหม่กับชีวิตนะคะ อืม ที่ผ่านมาน่าจะมีในเรื่องของการเงินการลงทุน ทำอะไรใหม่ๆกับชีวิต แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องนี้มากๆ เรียกได้ว่าทำงานหนักนะ แต่ยิ่งคุณทำเท่าไหร่อะเงินมันก็ยิ่งเข้านะคะ อืม คุณก็เลยเนี่ยโฟกัสในเรื่องของตัวเองซะค่อนข้างมากเลยในปัจจุบันเนี้ย เอ่อ คุณน่าจะมีในเรื่องของการงานที่เข้ามาเยอะมากๆเลยนะ เยอะแบบรู้สึกเหนื่อยกันเลยทีเดียวอะ แต่คุณก็แบบพยายามเอาอยู่มากๆเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อย งานราษฎร์งานหลวงคุณทำได้ดีหมดเลยนะคะ แล้วคุณก็ดูแล้วคุณน่าจะดูแลตัวเอง ช่วงนี้น่าจะดูแลสุขภาพของตัวเองมากๆเลย สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพจิต คุณดูแลตัวเองดีมากนะคะ อืม น่าจะมีในเรื่องของการแบบว่าแบบทานอาหาร healthy ออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งเสริมสวยแต่งตัวมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ เหมือนต้องการที่จะตัด ตัวตนเดิมๆที่ที่เคยแบบอาจจะเป็นพลังงานเก่าๆออกไป อาจจะคุณอาจจะไม่เคยรู้สึกว่ารักตัวเองได้ดีมาก่อน ขนาดนี้เลยในปัจจุบันนี้นะเออคุณคุณน่าจะมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเองมากๆนะคะ อนาคตเนี่ยในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ <laughs> พลังงานแปลกๆเนาะมันเหมือนว่า คุณ คุณมีอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้ แต่มีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์คนที่คุณดิวดิวอยู่ในช่วงนี้แหละนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่คนใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแหละคือตัวจริงของคุณแน่นอนนะคะ เอ่ออาจจะเป็นคนที่เอ่อมีเขาเรียกว่า บุคลิกทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะ แข็งแข็งหน่อยนะคะ เป็นคนที่ ต่างวัยจากคุณนะคะ อายุเยอะกว่า หรือว่าเป็นลักษณะของชาวต่างชาติ ต่างภาษานะคะ ต่างวัฒนธรรม ราศีเมษธาตุไฟด้วยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นธาตุลมราศีเมถุนก็มาแรงนะคะ อืม ดูแล้ว คุณน่าจะมีในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจไหม ไม่สิ มันเหมือนแบบว่าคุณกำลังตัดสินใจแบบเงียบๆ กำลังซุ่มๆเงียบๆ คิดอยู่ว่า เฮ้ย จะเอายังไงดีนะ กับความสัมพันธ์ อาจจะมีใครเข้ามาที่แบบมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ แต่คุณยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้โดยฉับพลัน เพราะว่า มันเหมือนกับอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางด้วยที่ตอนนี้มันยังไม่เหมาะที่จะตัดสินใจกัน เพราะว่ามันมีการไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้เห็นหน้านะคะ หรือว่าคุณอาจจะเคยรู้จักกับคนคนนี้มาก่อนแล้ว แล้วมันมีปัญหาคาราคาซังกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนกันในระยะหนึ่งของช่วงเดือนสิงหานะคะ ต้นต้นเดือนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงทางไหน แต่สุดท้ายแล้วเตยมองว่ายังไงอ่ะสิ้นเดือนอ่ะสิงหาคมต้องมีความชัดเจนแน่ๆนะคะ ตัวคุณน่ะอาจจะแบบ รู้แล้วว่าคุณจะต้องไปทางไหนเลือกใครหรืออะไรแบบนี้หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองอ่ะคนที่เป็นตัวจริงอ่ะเขาจะทำตัวชัดเจนให้คุณเห็นมากๆเลยว่าเขารักคุณเขาจะแสดงแสดงออกแบบอือหือ The Lovers นะมากับ The Emperor แบบ ชัดเจนแบบไม่ได้ชัดเจนด้วยคำพูดหวานๆอะไรหวานล้อมคุณด้วยอ่ะแต่ว่าชัดเจนด้วยการกระทำว่าเออเขามามาจริงนะ อะไรแบบนี้นะคะโอ้แต่ก็ดูแล้วไม่แน่อาจจะมีในเรื่องของตัวรักเออทางรักทางเลือกอะไรเข้ามาด้วยก็ได้นะคะตัวคุณเนี่ยแหละ ตัวคุณนั่นแหละนะ เออ ก็อาจจะต้องมีอะไรที่หลบๆซ่อนๆในความสัมพันธ์กันอยู่สักระยะหนึ่งเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนได้มากขึ้นในช่วงของเดือน เอ่อ ปลายเดือนสิงหาคมนะคะ แต่ยังไงอะก็แล้วแต่แต่มองว่ามันน่าจะออกมาด้วยดี คุณน่าจะเลือกถูกคนอะไรแบบนี้นะคะ Angel Answer ค่ะ ขอหนึ่งใบ ให้กับ คนโสดชาวราศีเมถุนค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุนนะคะ ความรักในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ ขอหนึ่งใบค่ะ Compromise อืม เดี๋ยวยังไงน่าจะได้มีการค่อยๆพูดค่อยๆจาเจรจากันนะคะเอ่อถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มีทางเลือกอะไรอยู่แต่กำลังงงๆอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเอ๊ะมันมันยังไงเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะได้มีการเปิดใจคุยกันว่าจะไปทางไหนต่อนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเจอกันคนละครึ่งทางอะไรแบบนี้นะคะอืมน่าจะมีการสานสัมพันธ์ไปต่อได้นะคะ หรือถ้าใครมีเรื่องของตัวเลือกทางเลือกไม่ว่าจะทางฝั่งเขาหรือฝั่งคุณน่ะ แต่คิดว่ายังไงก็น่าจะได้คุยกัน อย่างน้อยๆเนี่ยจะได้เห็นการกระทำที่ชัดเจนแล้วว่ามันควรจะต้องไปทางไหนนะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะให้กับชาวราศีเมถุนคนโสดในเรื่องของความรัก ในช่วงของเดือนสิงหาคมหนึ่งใบนะคะ Adjustments are required นะคะ อืม จริงๆตอนนี้ช่วงเวลาตอนนี้เลยนะคะ ไปจนถึง ช่วงสักกลางๆเดือนสิงหาคม แต่คิดว่าคุณอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องรีบตัดสินใจอะไรก็ได้นะคะ แค่ เอ่อ เหมือนปรับตัวปรับอารมณ์เป็นช่วงที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่เตยมองว่ามันก็จะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแหละนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินมาถึง เอ่อ เขาเรียกว่าใกล้จะสิ้นสุดทางแล้วนะคะ อืม third quarter แล้วอ่ะ มัน มันเหลืออีกแค่เศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะ มันก็จะแบบเป็น อืม เขาเรียกว่าสิ้นสุดทางแล้วอ่ะ อืม สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณถามถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่ครอง คู่ชีวิต คู่บุญ คู่แท้อะไรของคุณ หรือว่าถ้าคุณมีคนที่คุณดีลอยู่ด้วยอ่ะ อืม เคยเอ่อดูดูใจกันมาเตยมองว่ามันใกล้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอดทนรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ใจเย็นๆนะคะ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันเตยว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะเคลียร์ใจกับคุณอยู่นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนคนโสดนะคะ ภาพรวมไม่มีอะไรมากนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ ในเรื่องของ คอมมิตเมนต์ อะไรแบบนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆชาวราศีเมถุนคนโสดนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทั้งกายและใจนะคะ ห่างไกลโรคภัยนะคะ และตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะทำบุญอะไรเพื่อเสริมดวงชะตานะคะ ก็แนะนำนะในเรื่องของหยูกยานะคะ อืม หรือว่าโรงพยาบาลสนามนะคะ เป็นการที่ เอ่อ เตยมองว่าช่วงนี้กุศลแรงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณก็รู้อยู่แล้วอะเนาะว่าตอนนี้ เอ่อ วิกฤตการณ์มันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม ก็ขอให้ได้รับ ในเรื่องของบุญกุศลจากที่คุณได้ทำอย่างเต็มที่เลย ก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปเตยฝากกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของความรักของคนมีคู่ คนมีคนคุย คนมีประเด็นนะคะ ของชาวราศีเมถุน ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ ขอ สิบ ใบนะคะ มาค่ะ ใบแรก Ace of Wands อู้น่าจะมีการได้เริ่มต้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารความสัมพันธ์ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต การงานการเรียนนะคะ อืม เริ่มต้นกับตัวเองหรือในเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์นะคะ อืม Four of Cups ค่ะ อืม Nine of Swords โอเค The Magician ค่ะ Eight of Swords Queen of Cups Two of Wands Jade ค่ะ อืม Seven of Wands ปิดท้ายด้วย Ace of Pentacles ค่ะ อืม พลังงานดูดราม่าเล็กๆนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนคนมีคู่คนมีประเด็นนะ แต่คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคการติดต่อสื่อสารระหว่างคุณกับเขามันมีอาจจะมีในเรื่องของระยะทางที่มันทำให้ไม่ได้พบไม่ได้เจอไม่ได้เห็นหน้ากัน หรือว่าจะมีการคำพูดอะไรที่มันทิ่มแทงใจกันนะคะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์หรือได้ติดต่อกับคนคนนี้รู้จักกันมานานแล้วนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือการเดินทางนะคะที่ผ่านมา เอ่อค่อนข้างที่จะเหมือน keep communicate กันมาตลอดเพียงแต่ว่ามันอาจจะ อยู่ในจุดที่มันไม่เคยได้ชัดเจนอะไรกันมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะ suffer อยู่เหมือนกันนะ อืม ดูมีปัญหาเก่าๆรุงรังอยู่ในจิตใจอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะเหมือนอ่ะโอเค เริ่มต้นตั้งสติกับตัวเองได้แล้วนะคะ เริ่มไม่อยากจะโฟกัสในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์แล้วด้วยนะคะ เหมือนตอนนี้ เอ่อได้คิดว่า เขาพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ พยายามที่จะมาสานสัมพันธ์ พยายามที่ ถ้าเมื่อก่อนเคยทะเลาะอะไรกันมานะคะ ใครที่ไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นเหมือนที่เคยที่ที่เตยพูดมาในตอนแรกนะคะ คบกันมาดีอยู่นะคะ ก็ดูแล้วน่าจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อความเครียดอะไรกันมานะคะ อืม ตอนนี้คุณเหมือนว่าไป โฟกัสในเรื่องของตัวเองแล้ว แล้วก็การที่เขาพยายามกลับเข้ามา มาพูดมาจามากระทำอะไรให้คุณรู้สึกดีขึ้นเนี่ย คุณเริ่มแบบ ไม่สนใจแล้วอะแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจด้วยซ้ำอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ตัวของเขาเองนะ ถ้าเกิดว่าเขาเคยไม่ให้ความชัดเจนกับคุณน่ะ แต่มีความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ เขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในจุดที่ดีขึ้น เพื่อที่จะกลับมาสานสัมพันธ์เป็นคนใหม่กับคุณนะคะ อืม ดูแล้วในชีวิตเขาน่าจะมีอะไรที่ จบลงไปแล้วก็มีการ transform พลังงานตัวเองขึ้นมาเอ่อมาเป็นคนใหม่นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ในช่วงของเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีเมถุนคนมีคู่นะคะ แต่คิดว่าคุณจะค่อนข้างเครียดทีเดียว นะคะ คุณ <laughs> ทำไมเครียดล่ะ เครียดเพราะว่าจริงๆเราก็มีใจนะ ดูแล้วน่าจะมีใจกับเขาพอสมควรเลยแหละ ก็เลยค่อนข้างที่จะหวั่นไหวในสิ่งที่เขาไม่พยายามที่จะมาขอโอกาส มามอบโอกาส มาแสดงความชัดเจนกับคุณนะคะ Seven of Wands มากับ Ace of Pentacles นะคะ เขาพยายามนะที่จะแบบ ทำตัวใหม่ ให้คุณเห็น แต่คุณมีความรู้สึกว่ากังวลน่ะ จนนอนไม่หลับเลยนะ เพราะว่าคุณอาจจะเคยเจ็บกับเขามาเยอะแล้วอ่ะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ย กลับมาคราวนี้มันจะโอเคเหรอ แต่ถามว่ารักไหม รู้สึกดีด้วยไหม รู้สึกนะคะ เพียงแต่ว่าคุณค่อนข้างจะกลัวเหมือนกันว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยเดิมนะคะ อืม แต่ตัวเขาก็ดูแบบพยายามที่จะเข้าหาคุณนะ แล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณ คุณอาจจะดูดีขึ้นในช่วงนี้ด้วย เอ่อ ในช่วงของเดือนสิงหาคมด้วย เขาก็เลยเหมือนพยายามที่จะเข้ามาเพื่อ ให้คนอื่นๆออกไปจากชีวิตคุณ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาแสดงความหนักแน่นมั่นคงใน ใน ในความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ ให้มันชัดเจนขึ้นอะไรแบบนี้ เตยคิดว่าจริงๆแนวโน้มอ่ะก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่คุณอาจจะต้องลดในเรื่องของความเครียด อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยถ้าใครไม่ได้มีเรื่องแบบดราม่าอะไรกันมา เตยคิดว่าความเครียดเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เรื่องของเอ่อ เศรษฐกิจอะไรตอนนี้การเงินการงานตอนนี้อาจจะส่งผลกับคุณค่อนข้างเยอะนะมีในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความเครียดสะสมเพราะฉะนั้นน่ะหาเวลานั่งสมาธิบ้างนะคะหรือจะทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างก็ได้นะคะมันจะทำให้คุณมีสติแล้วก็ใจเย็นมากขึ้นนะคะยังไงความสัมพันธ์นี้ดูแล้วน่าจะยังไปได้ต่อไม่ได้มีอะไรมากมายนักนะคะ ขอ Angel Answer หนึ่งใบให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ ในช่วงของ ในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะคนมีคู่ชาวราศีเมถุนค่ะขอหนึ่งใบนะคะ Peaceful Resolution ค่ะอุ๊มาคล้ายๆกับในเรื่องของการเงินการงานเนาะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีอยู่ในชีวิตนะคะเมถุนนะช่วงนี้นะเอ่อมีสติอยู่กับตัวหน่อยนะคะอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะค่อยๆแก้ไปนะคะอืมใจเย็นๆนะคะยังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ความรักของคุณครั้งนี้มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอืมให้เวลากับตัวเองและคนที่คุณรักนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ Moonology ค่ะขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีเมถุนคนมีคู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะ อุ้ยอุ้ย อ่ะโอเค Luck is on your side ค่ะอืมแต่คิดว่ายังไงอะความสัมพันธ์เนี้ย อืมเข้ามาในเรื่องของ Ace of Pentacles ด้วยมันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะฟ้าลิขิตเตยมองว่ายังไงอะความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปได้ต่อแล้วก็ เอ่อถ้าคุณตัดสินใจไปต่อประคับประคองกันไปอ่ะสิ่งที่คุณมุ่งหวังรอคอยในเรื่องของเอ่อ ถ้าคุณหวังในเรื่องของการเอ่อแต่งงานนะคะหรือว่าพัฒนากันไปเป็นคู่ชีวิตมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นสเต็ปต่อไปอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะเกิดขึ้นนะคะดูแล้วยังไงก็ขอให้ใจเย็นๆละกันนะคะไม่ว่าช่วงนี้มันจะมีเรื่องของอารมณ์ความเครียดอะไรขนาดไหนก็แล้วแต่นะคะแต่คิดว่าคุณจะผ่านมันไปได้ทั้งคู่นะคะ อ่าไพ่ Death เข้ามาอีกแล้วนะคะ <laughs> ไพ่ Death กับไพ่ Devil เนี่ยเข้ามาแทบจะทุกราศีเลยนะคะช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บอ่ะค่อนข้างที่จะมาอยู่ประชิดตัวของทุกๆคนทุกๆราศีเลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครมีทุนทรัพย์ในการที่จะทำบุญนะคะหรือบริจาคทรัพย์สินสิ่งของหรืออยากจะนั่งสมาธิแผ่ส่วนกุศลให้คนที่เขาเอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไรติดเชื้อผู้ติดเชื้อในตอนนี้หรือว่าเสียชีวิตไปอะไรอย่างนี้นะคะแต่คิดว่าก็ก็ก็ลองแผ่เมตตาดูก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะทำบุญเท่าที่คุณไหวไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองนะคะแต่คิดว่า อันนี้ก็จะทำให้แบบคุณมีความสุขกายสุขใจมากขึ้น ผลบุญจะส่งถึงคุณนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อย่างไรก็แล้วแต่นะ เราฟังกันอย่างใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ อะไรที่ดีก็ไปปรับใช้กันนะ ขอขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้นะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ